ซี ศิวัฒน์ง้อเอมี่หลังงอนหนัก เรียกได้ว่าเป็นคู่รักที่มักจะแกล้งกันให้เห็นอยู่บ่อยๆสำหรับพระเอกหนุ่มซี ศิวัฒน์และนางเอกสาวเอมี่กลิ่นประทุม ที่ไม่ว่าจะแกล้งกันกี่ครั้งก็เรียกเสียงฮาให้กับเจ้าตัวและชาวโซเชียลได้เสมอ แต่ล่าสุดดูเหมือนจะขำไม่ออกเมื่อสาวเอมี่เกิดอาการงอนสามีหนักกันเลยทีเดียว โดยล่าสุดหนุ่มซีได้โพสต์คลิปลงในอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมระบุแคปชั่นว่า เพิ่งเคยเจอคนโกรธจริงจังมาก แค่ขโมยรูปนางมาลงใน ไอ จี ก่อน เมีย Limited Edition เอมี่กลิ่นประทุม โดยบทสนทนาในคลิปหนุ่มซีถามสาวเอมี่ว่าเจ้าตัวทำอะไรผิด เอมี่จึงได้ระบายความอัดอั้นในใจออกมาว่า เวลาที่เธอถ่ายรูปจะเอาไปลงอินสตาแกรมจะโดนสามีใช้ให้ไปทำกับข้าว พอมาดูรูปก็ถูกสามีชิงเอารูปไปลงก่อนทุกที นอกจากนี้ยังตัดพ้อว่าอยากได้ก็ถ่ายเอง ทำเอาหนุ่มซีถึงกับต้องมากอดปลอบกันเลยทีเดียว ซึ่งชาวโซเชียลที่เข้าไปชมคลิปก็อดเอ็นดูสาวเอมี่ไม่ได้ รวมถึงเดากันว่าภาพที่เป็นสาเหตุของการงอนหนักขนาดนี้ ก็คือภาพที่สาวเอมี่กำลังช้อนปลาขึ้นมาจากบ่อ ที่สามีโพสต์ลงพร้อมระบุแคปชั่นว่า ใช้งานนางบ้างดูเหมือนจะชอบซะด้วย งานนี้หนุ่มซีคงไม่กล้าแอบเอาภาพของสาวเอมี่ไปลงอีกอย่างแน่นอน แต่อย่างไรก็ขอเป็นกำลังใจให้สาวเอมี่หายงอนหนุ่มซีเร็วๆนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามทูเดย์ หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ